คุณผู้ชมคะการที่เราจะพัฒนาสินค้าชุมชนให้มีความยั่งยืนนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือและความพร้อมของชุมชน วันนี้ค่ะปตท.ได้เล็งเห็นถึงความพร้อมของชุมชนจาก 10 พื้นที่ใน 8 จังหวัด โดยปตท.มีเป้าหมายพัฒนาศักยภาพให้กับชุมชน 7 พื้นที่ได้แก่ ไม้ล้อมและไม้ประดับ เชียงดาอบกรอบ น้ำมันรำข้าวอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์จากยางนา โรงตัดแต่งเหลียงใบใหญ่ โรงเรือนหนอนทหารเสือ และสารปรับปรุงดินจากมูลสุกร ตลอดจนการตั้งเป้าหมายยกระดับสินค้าและพัฒนาศักยภาพของชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรให้กับชุมชน 3 พื้นที่ได้แก่ ถ่านดูดกลิ่นและถ่านอเนกประสงค์ แมงโก้สแน็คและเฮลตี้บาร์ จากเป้าหมายที่ปตท.ตั้งไว้ยังต้องอาศัยความร่วมมือกันกับทุกฝ่าย เพื่อเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งไปด้วยกันค่ะ